สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ฝาก ทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ คลิปวิดีโอ นี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมที่อยู่ไทย ทั้งต่างประเทศหรือเพื่อนบ้านเราเนาะฝากเป็นกำลังใจ <laughs> ฝากกดติดตามอาจารย์ไว้ด้วยนะคะ ทุกคนนะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาคลิป Random อาจารย์ขึ้นไปหรือ คลิปวิดีโอ ดูดวงเนี่ย pick a card หรือว่าอะไรก็ตามนะคะขึ้นเนี่ย ทุกคนจะได้มองเห็นเนาะโอเคค่ะนะคะ วันนี้อาจารย์จะใช้ไพ่ยิปซี <laughs> ขอโทษทีไพ่ยิปซีสำรับนี้นะคะ เป็นสำรับที่ใช้ประจำเลยนะคะ ในการ random ไพ่ให้กับทุกคนได้รับชมนะคะ ก็จงใช้นะคะวิจารณญาณในการรับชมไพ่นะคะ random นะคะ มีทั้งตรงใจและก็ไม่ตรงใจใช้วิจารณญาณนะคะ ดูได้ทั้ง 12 ราศีและดูได้ทั้ง 7 วันเกิดนะคะ ทุกคนนะคะ มาเลยพร้อมได้เลย วันนี้นะคะจะมา random ในหัวข้อที่ว่า ความรู้สึกในใจของเขาคนนั้นอะ ตอนเนี้ยที่มีแต่คุณอะ เป็นยังไง ความรู้สึกในใจของเขาคนนั้นอะตอนเนี้ยตอนนี้เลยอะ ที่มีแต่คุณอะตอนเนี้ยวินาทีเนี้ย ที่มีแต่คุณอะเป็นยังไง นะคะ เรามาดูกัน นะคะ คนนั้นคือใครอะ ก็ต้องเป็นคนที่คุณคุ้นเคยและรู้จักอยู่แล้วล่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแฟนนะ เป็นสามีภรรยา เป็นคนรักนะคะ เป็นคนรักของคุณ คนคุยกำลังคบกำลังคุย นะคะ มาดูความรู้สึกในใจของเขาตอนเนี้ย หรือเขาอยากมีอะไรจะบอกคุณหรือเปล่า นะคะ มาเลยนะ มาเลยนะ โอเคค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ มาเช็คพลังงานในตัวคุณก่อนนะคะ นะคะ ขอให้พลังงานจักรวาลนะคะ พลังงานออร่า พลังงานความดีนะคะ มายังไพ่ยิปซีสำหรับนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณนะคะ พลังงานความรัก พลังงานตัวคุณเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกเหงาๆเหมือนกันนะ มีความรู้สึกแบบเหงาๆอ่ะ รู้สึกเบื่อๆ ตอนเนี้ย คุณรู้สึกแบบเบื่อๆเนี่ย รู้สึกเบื่อๆจะติดขึ้น รู้สึกเบื่อๆ รู้สึกเซ็งๆ ตอนนี้วินาทีเนี้ย ตอนเนี้ยตัวคุณเองรู้สึกเบื่อ รู้สึกเหงา รู้สึกท้อแท้ รู้สึกเหมือนแบบ เหนื่อยอะไรสักอย่างเหนื่อยกับ อะไรบางอย่างที่คุณ รับรู้แก้ปัญหาหรือรับความคิดเห็นมากเกินไปหรือคุณน่ะอยู่ในช่วงตรงกลางระหว่างคนสองคนนี้แล้วรับปัญหาเขาไว้ค่อนข้างเยอะเห็นปะรับปัญหาของเขาไว้ค่อนข้างเยอะนะ นะคุณอาจจะเหมือนแบบเห็นไหม อาจจะเหมือนแบบ เป็นคนกลางอะระหว่างความรู้สึกของคนสองคนเป็นที่ปรึกษาด้วย นะคะเป็นทนายความก็ได้เป็นที่ปรึกษา คน เป็นอัยการที่ปรึกษาหรือคุณรับปัญหาเขาไว้ที่คุณจะต้องแก้ไขหรือคุณมีโจทย์ในใจคุณนะคุณกำลังคิดวิเคราะห์อยู่ว่า เฮ้ยคุณจะทำยังไงดีอะกับการคิดครั้งนี้หรือเหมือนมีอาการเซ็งๆหน่อยๆคุณต้องหาตัวช่วยนะ หาตัวช่วย อะไรที่มันทำให้คุณรีแลกซ์ได้นะคะทำให้คุณรีแลกซ์ได้สบายๆเบาสมองอย่างเงี้ยนะ ไปจิบกาแฟ ใครชอบดื่มอเมซอนก็ไปใครชอบดื่มบ้านไร่กาแฟมีไหมช่วงนี้ <laughs> หรือกาแฟหรือชามะนาวหรืออะไรอุ่นๆนะ คุณจะได้มีพละกำลังกายกำลังใจเค้กช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเซเว่นเส้น นะคะอันนี้มันเป็นการช่วยได้หรือหาอะไรที่มันบันเทิงฟังนิดหนึ่งมันจะเป็นการทำให้คุณไม่เซ็งหรือคุณจะมีไอเดียหรือมีความคิดที่ติ้งขึ้นมาเลยพร้อมที่จะไปรับมือหรือแก้ไขปัญหาตรงนี้แหละนะคะคุณอยู่ตรงกลางอะระหว่างคนสองคนอะ แล้วก็คุณก็ค่อนข้างเบื่อหน่ายแหละ อยากจะปล่อย อะไรแบบอยากจะให้เรื่องราวมันจบสักทีอะระหว่างคนสองคนเนี้ยเนี่ยตอนเนี้ยคุณอยู่ระหว่างคนสองคนเนี้ย คุณอยากจะให้มันจบอะคุณไม่อยากรับรู้ปัญหาของเขาที่มีอยู่เพราะว่ามันไม่จบสักทีอะลำพังตัวคุณเองคุณก็ยังแก้ไม่ได้แล้วแต่ด้วย วิชาชีพของคุณ ความซื่อสัตย์ของคุณความรับผิดชอบของคุณยังไงคุณก็ต้องช่วยเขาแบบ ไปตลอดรอดฝั่งหรือช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามายืมเงินคุณก็ได้ ญาติพี่น้องพ่อแม่เพื่อนฝูงคุณ อยากจะปฏิเสธแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน นะคะไม่รู้จะทำยังไงเพราะคุณก็ ไม่พอในการใช้จ่ายหรือไม่พอในการที่จะ เงินของคุณอะ คือใช้จ่ายแต่ละเดือนอะไรแบบนี้คุณมีค่าใช้จ่ายหรือมีภาระเยอะช่วงนี้นะคะคุณค่อนข้างแบบเหมือนปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็นอะคนยืมคนอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้อง ให้เขาเพราะว่าอันนี้มันเป็นนิสัยโดยแท้จริงของคุณอยู่แล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างช่วยเหลือ คนนะคะโดยเฉพาะคนใกล้ชิดของคุณนะคะอ่ะโอเคค่ะนะคะแล้วก็มาดูเรื่อง ความรักกันดีกว่า นะคะมาดูเรื่องความรักกับคนรักของคุณดีกว่าหรือคนที่กำลังคุยอยู่ตอนเนี้ย ความรู้สึกของเขาตอนนี้เป็นยังไงเขาแบบมีความรู้สึกยังไงกับคุณชั่วโมงเนี้ย เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างไหมมีอะไรที่จะพูดบ้างไหม เขาอยากจะแบบ แสดง อะไรให้คุณรับรู้ได้ไหม นะคะ ตอนนี้นะ ตอนนี้นะคนคนนั้นนะ อ่ะคนคนนั้นเป็นใครบ้างอะนะคะคนคนนั้นเป็นใครบ้างเนาะอ่ะให้ไพ่เล่าเรื่องให้ไพ่บอกนะคนคนนั้นนะคนคนนั้นเนี่ยหรือใครบางคนเนี่ยเป็นคนที่คุณคุ้นเคยอยู่ประจำอยู่แล้ว เป็นคนที่คุณเคยคุย อยู่ประจำเคยพูด เคยให้คำปรึกษาหรือเขาปรึกษาคุณเนาะ และเขาก็เป็นคนที่ จิตใจดีอ่ะค่อนข้างจิตใจดี ตรงๆ เป็นค่อนข้างดูเป็นผู้ใหญ่หน่อย มีมาด ภาวะการเป็นผู้นำค่อนข้างเยอะ มือหนึ่งถือกระทาอีกมือหนึ่งถือดาบ ไม่เกรงกลัวใคร มี power นั่ง เก้าอี้ใช่ไหมนั่งบัลลังก์ที่เป็น นกเหยี่ยวหรือนกอินทรีนะคะก็คือเป็นคนที่ มีวุฒิภาวะค่อนข้างสูง ทำงานระดับ ติดต่อประสานงานองค์กรต่างประเทศหรืออยู่ต่างประเทศ หรือไม่ได้อยู่ที่เดียวกับคุณน่ะซึ่งคุณคุยกับเขาทุกวัน นะคะในความสัมพันธ์ที่คุณคุยกับเขาทุกวันเนี่ย หรือคุณอยู่กับเขาเนี่ยความรู้สึกของเขาตอนเนี้ย เป็นยังไงกับคุณตอนนี้เลยเนี่ยเขามีอะไรอยากจะบอกเนาะ คนคนนี้เป็นคนที่หนักแน่นนะจิตใจหนักแน่น เขาไม่ค่อยชอบพร่ำเพรื่อในการพูดอะไรเยอะ หรือพูดจาอะไรที่มันเรื่องไร้สาระเขาจะมี energy เป็นคนตลกสนุกสนานเฮฮา มุมมุมหนึ่งเขาก็แอบเป็นเด็กเหมือนกัน แต่พอเขาอยู่ในสังคมของเขาเขาจะเป็นภาวะผู้นำเลยเป็นคนที่มีออร่ามากพลังงานออร่าเขาค่อนข้างโดดเด่นมาก ซึ่งมันตรงใจ แล้วมันเป็นคนที่อยู่ในดวงใจคุณ เป็นคนที่คุณตามหา คุณประทับใจเขา ซึ่งมองกลับกันเขาก็ประทับใจในตัวคุณซึ่งคุณก็ มองเขาเป็น คนดีคนหนึ่งอ่ะ อาจจะไม่ได้ดีพร้อม 100% แต่ คุณมองเขาเป็นคนดีอ่ะคุณมองเขาอบอุ่นจังเลยอะไรเขาสัมผัสได้แล้วรู้สึกได้เนาะเขารู้สึกดีกับคุณนะ เขารู้สึกดีกับคุณทุกๆครั้งอ่ะที่เขาได้คุยกับคุณหรือเขาได้เห็นใบหน้าหรือรอยยิ้มหวานๆของคุณอ่ะ ที่เขาเหนื่อยจากงานที่เขาเจอปัญหาอะไร ก็ตามมาเนี่ยนะคะ เขาจะยิ้มได้และเขาจะมีกำลังกายและก็กำลังใจที่จะ ทำอะไรต่อเหมือนสู้ต่อ คนคนนี้เป็นคนที่คุณคิดเยอะมีเรื่องในใจที่ต้อง เยอะรับปัญหาไว้เยอะเหมือนกับคุณเลยช่วงเนี้ย รับปัญหาไว้เยอะจังเลยคุณทั้งคู่อะจับมือกันดีๆนะอย่าพานทะเลาะกัน มันเหมือนแบบต่างฝ่ายต่างรับปัญหาเยอะอะ ใครบางคนหรือเขาคนนั้นก็อาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้ ซึ่งช่วงนี้ก็คุยกันบ้าง ไม่คุยกันบ้าง แต่มีความเข้าใจกันในระดับหนึ่ง บางทีคุณก็อาจจะแอบหึงเขาบ้างนะ หึงเขาแต่ไม่แสดงออก เขาก็แอบอาจจะหึงคุณแต่ไม่แสดงออก เพราะเขาภาวะผู้นำเยอะอะ เขาเป็นผู้ใหญ่อะ เขาดูเป็นผู้ใหญ่อะ เขาไม่ได้ที่จะมาแบบทำตัวให้มันเหมือนเด็กได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาอ่อนแอต่อหน้าคุณไม่ได้ ซึ่งบางทีเขาก็อยากจะบอกคุณว่า โอ้ยอยากจะกอดจังเลยนะที่รัก อยากจะมาหาคุณจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ทำงานเยอะจังเลยอะ ที่รักมาหาหน่อยได้ไหม ประมาณนี้ ความรู้สึกของเขานะคะ สื่อสารมาจากไพ่ใบนี้นะคะ เขาสื่อสารมา เขาเฝ้ามองนะ ระยะเวลาความห่างไกล ที่เขาไม่ได้เจอคุณ โหยหา คิดถึง ทุกๆอย่างนะคะ คิดถึง รอเวลาที่ลางานได้ กิจการลงตัวหรือมีเงิน support มากพอโดยที่คุณไม่ต้องจ่ายหรือเดือดร้อนอะไรเลย เขารอความพร้อมอย่างเดียวอะค่ะคุณ เขารอความพร้อมถามว่าเขารักคุณล้นเปี่ยมล้นใจไหม แน่นอนค่ะ เขารักคุณ เขารักคุณนะ แต่การแสดงออกของเขาอาจจะไม่ได้เหมือนแฟนคนอื่นหรือไม่ได้เหมือนชาวบ้านอะ <laughs> มันอาจจะพิเศษหน่อยวะ <laughs> มันอาจจะพิเศษหน่อย มันจึงทำให้คุณแบบค่อนข้างทึ่งหน่อย ทำไมความรักเราดูจืดจัง ช่วงนี้คุณอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนที่จืดๆหน่อย ไม่ค่อยใส่ใจคุณ แต่จริงๆเขาใส่ใจนะ เขาเฝ้ามองคุณทุกอย่างนะ ช่วงที่คุณหายไปหรือช่วงที่คุณไม่ได้คุยกับเขาหรืองอนเขาเนี่ย เขาก็ดูคุณตลอดนะ เขาไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะ คนคนนี้นะคะ เขาก็พยายามที่จะทำทุกอย่างที่คุณขอไว้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนแดนไกลหรือคนที่กำลังที่จะกลับมาคบกับคุณ ที่เพิ่งกลับมาคบกับคุณก็ได้นะคะ ตอนนี้นะ หรือเป็นสามีภรรยาคุณเนาะนะคะ คนคนนี้นะ ก็เขาก็พยายามที่จะทำให้คุณรู้สึกดีอะรู้สึกดีกับเขา รู้สึกว่าคุณอบอุ่น ได้ใช้ชีวิตอยู่กับเขาอะบั้นปลายชีวิตเขาก็มองเล็งๆคุณไว้แหละ ถึงแม้บางทีนะ ใครบางคนหรือบางคู่ที่อยู่ในเนี้ยเขาอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนหรือตัดจบความสัมพันธ์กับคนเก่าของเขานะคะ แต่เขาก็ยังมีคุณเคียงข้างเขาอยู่ตลอดเวลา คุณก็ยอมเนาะ และก็พร้อมที่จะเคียงข้างหรือฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคไปกับเขา ซึ่งเขาคนนั้นประทับใจคุณมากนะ ประทับใจคุณมากเลย ประทับใจในความมีน้ำใจ คุณเป็น คนที่มีน้ำใจมาก เป็นคนที่มีมิตรไมตรี เป็นคนที่เก็บรายละเอียดเขาได้ทุกซอกทุกมุมอ่ะ ประทับใจนะ นี่เนี่ยขยายสี่ไม้เท้ากับ King of Cup เนี่ยก็คือประทับใจมาก คือตัวคุณเนี่ยจะต้องเป็น หนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาสำเร็จ เขาไม่ลืมคุณนะ คนนี้เขาไม่ลืมคุณ ถ้าเขาได้ดิบได้ดีเนี่ย เขาจะ ตอบแทนคุณมาก เป็นเม็ดเงิน เป็น อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกคุณสบายใจอะแต่ช่วงนี้รอเขาก่อนนะ อะไรแบบเนี้ย เนาะอย่าเพิ่งน้อยใจเขา คุณก็อาจจะมี feel ที่มันแบบน้อยใจบ้างแล้วว่าเขาทำงานเยอะเกิน โฟกัสงานเยอะเกิน บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจคุณเลย แต่เขารักไม่รัก เรื่องเครียดเขาเยอะช่วงเนี้ย สามไม้เท้าน่ะ ตัวเขาน่ะก็คือเรื่องงานน่ะ งานมีปัญหา ลูกน้องทะเลาะกัน เจ้านายบีฟ มีเรื่องงานผิดพลาดบ่อยช่วงนี้เขาก็ต้องเป็นคนแก้ค่ะ เขาเป็นคนที่โดดเด่นมากเวลาเขาอยู่กับในสังคมของเขานะ เป็นคนที่ smart handsome เป็นคนที่หล่อ เป็นคนที่เท่ เป็นคนที่สวยมาก เป็นคนที่ พูดเก่งเจรจาเก่งนะ เป็นคนที่ ประชาสัมพันธ์ได้ดีมากอะ present งานอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาโฟกัสงานเป็นหลัก นี่ไง โฟกัสงานเป็นหลักนะ โฟกัสงานเป็นหลัก โอ้ยสองอันเลยอะโฟกัสงานเป็นหลักนี่ไง จนลืมบางเรื่องที่มันเป็นเหมือนแบบเกี่ยวกับตัวคุณ อ่ะใบนี้ก่อน มันจนลืมบางเรื่องที่เกี่ยวกับตัวคุณ โฟกัสงานถือไม้ ถือจอบถือเสียมอง เขามองถึงบั้นปลายในชีวิตว่าเขาจะไปปลูกบ้านหรือทำอะไรที่ต่างจังหวัด เขาจะไม่อยู่ในเมืองหลวงหรือว่าอะไรนะ แล้วเขาจะพาคุณไปด้วยคุณพร้อมหรือเปล่าในชั่วโมงนั้น <laughs> ตัวคุณเองเอ้ยจะจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือมันเกิดความสงสัยความลังเลในตัวคุณมาก เพราะเขาดูเงียบค่อนข้างเยอะเกินไป ค่อนข้างเงียบกับคุณมาก มันเหมือนแบบความรู้สึกของคุณอะเขาไม่ได้ประทับสนใจหรือประทับใจคุณหรือว่าคุณมีอารมณ์ feel ที่มันน้อยใจเขานะ น้อยใจเขา มันเป็น feel ที่น้อยใจ มันเป็น feel ที่มันเป็นเหมือนแบบอยากจะให้เขา แสดงความรักแสดงความรู้สึกกับคุณให้มากกว่านี้ ไม่อยากให้ เขาเป็นแบบนี้เลย เพราะว่าถ้าเขาเป็นแบบเนี้ย คุณก็จะมองใจเขาไม่ค่อยออก คุณไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรกันแน่อะไรแบบเนี้ย พูดหน่อยได้ไหมจริงๆอ่ะบางทีคุณพูดอะไรตรงๆกับเขาไปเขาจะเลือกที่จะเงียบมากกว่า จากคนที่เป็นคนปากร้ายเป็นคนพูดตรง <laughs> เลือกเป็นคนเงียบเลยสำหรับคุณให้คุณพูดอย่างเดียวแล้วก็ฟังคุณแล้วบางทีก็ยิ้ม มองดูคุณ call video call หรือมองแววตาคุณเวลาคุณบ่นให้เขาอะไรเงี้ยนั่งในรถด้วยกัน หรืออะไรก็ตามเนาะมองแล้วก็ยิ้มยิ้มอมยิ้มจนคุณหมั่นไส้อะแบบ จะยิ้มทำไมจะหัวเราะทำไมอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเครียดนะช่วยแสดงความรักให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เขามองคุณเป็นเด็กด้วยเนาะคนหนึ่งที่น่าทะนุถนอม เอ็นดู เป็นคนที่สดใสร่าเริง smile มี infinity มีรอยยิ้มที่มันโดดเด่นกว่าใครบางคนที่เขาเคยเจอ ฉะนั้นคุณก็จะเป็นคนที่อยู่ในดวงใจเขาแล้วก็ประทับใจคุณมาก เขาพร้อมที่จะ เดินจับมือไปกับคุณนะคะ เขาพร้อมทุกอย่าง เขาได้สละเรือ เขาได้สละทิ้งทุกอย่างแล้ว อาจจะช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย คุณกับเขาอะได้ฝ่าฟันปัญหาเรื่องความรัก เรื่องมือที่สามมาแล้ว แล้วเขากลับมาเลือกคุณ นะ เขากลับมาเลือกคุณ เขาพร้อมเป็นคนใหม่สำหรับคุณ ตอนนี้เขากำลังเริ่มต้นชีวิตของเขา เริ่มต้นเก็บเงิน ทำงาน ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เขาสุขสบาย พ่อแม่เขาสุขสบาย และเขาไม่ต้องมีหนี้ มีบ้านมีรถ พร้อมที่จะเป็นครอบครัวกับคุณอะตอนนี้นะ แต่คุณเขาก็ยังไม่ได้พูดอะไรออกมาเป็นชิ้นเป็นอันหรือชัดเจนกับคุณเลย เพราะว่าเขายังทำไม่ได้ คนคนนี้ใช้ มันเหมือนแบบเขาต้องพิสูจน์ด้วยใจเขาก่อน เขาถึงจะพูดหรือแสดงออก มีโอกาสหรือมีเกณฑ์ได้โดนขอแต่งงานนะเนี่ยเราอะ <laughs> หรือเราไปขอเขาก่อนดี ไม่ใช่ค่ะอาจารย์หนูจะไปขอเขาได้ยังไงเขาเนี่ยนี่ไง นะล่าสุดนะคะ ตอนเนี้ยล่าสุดเลยเขาก็เหมือนแบบอยากจะให้คุณส่งข้อความอะไร ถ้าใครมาเห็น Random นี้นะ เกี่ยวกับความรักของคุณนะ ที่กำลังน้อยใจแฟน ไม่ได้คุยกับแฟนเลย หรือทะเลาะกับแฟนนะ ส่งข้อความไปหน่อยสิ ทำอะไร ที่รักกินข้าวหรือยัง คิดถึงนะ วันเนี้ยอยากไปทานตรงนี้จังเลย พรุ่งนี้อยากไปตรงนี้จังเลย วันหยุดสุดสัปดาห์เนี้ยที่รักว่างไหม เราไปตรงนี้กันไหม คุณลองพูดดีๆสิ ในกรณีที่คุณเป็นแฟนกันอยู่แล้วว่าคุณลองพูดกับเขาหวานๆนะ เขาก็อยากไป แต่ว่าบางทีใจเขาไปอยู่ที่งาน ไปอยู่ที่เรื่องของคนอื่นมากเกินไป เขาไปแก้ไขปัญหาคนอื่นเยอะ เหมือนกับตัวคุณน่ะ แต่ตัวคุณเองอ่ะมันเปลี่ยนได้ มันเปลี่ยนความคิดได้ มันเปลี่ยนเวลาได้อะถึงคุณจะยุ่งแค่ไหน แต่สำหรับเขาคุณน่ะคือที่หนึ่ง ถึงคุณจะยุ่งแค่ไหนสำหรับเขา คุณคือที่หนึ่ง หรือสำหรับเขาอ่ะ คุณจะยุ่งแค่ไหน คุณก็คือที่หนึ่งเหมือนกัน คุณจะยุ่งแค่ไหน ไหนก็ตาม เขาก็ต้อง ให้ความสำคัญคุณเยอะอยู่แล้ว แล้วคุณก็มองเขาเป็นที่หนึ่งในดวงใจคุณ เอาจริงๆ คุณมีอะไรที่มันคลิกหรือ spark กันมากนะช่วงนี้นะ ความรักของคุณมันช่างหอมหวนหอมหวานเหลือเกิน ถึงแม้มันอาจจะมีบ้างหรือบุคคลอื่นบ้างนะคะ ในกรณีคนที่มีคนคุยเจ้าชู้หรือแฟนเจ้าชู้เนี่ย คุณฝ่าฟันกับเขามาเยอะมากนะคะ เยอะมาก คุณรอเขา คุณเกือบจะเลิกกับเขาแล้วอะคุณไม่อยากรอเขาแล้วอะหรือคุณเลิกกับเขาไปแล้วเขาก็กลับมาหาคุณ คุณแบบ คุณเหนื่อย คุณปล่อยมือ คุณร้องไห้ คุณเสียใจ เขารับรู้สิ่งที่มันเกิด ตอนนี้นะ เขาจะไม่ทำ เหตุการณ์แย่ๆแบบนั้นอีกกับคุณแน่นอน เขาสัญญากับตัวเองไว้ เพราะว่า พอเขาทำแบบนั้นนะมันเหมือนเป็นการทำร้ายตัวเขาเองด้วย เพราะเขาก็รักคุณมากเหมือนกัน สิ่งที่เขาผิดพลาดไป เขาก็อยากจะให้คนรักของเขาหรือคุณนะให้อภัยเขา นะคะ อย่าพูดเรื่องเก่าเรื่องเดิมเลยนะคะ แล้วก็อยากให้โฟกัสไปทางเรื่องความรัก การสร้างครอบครัวกันมากกว่า ตอนนี้นะ ชั่วโมงนี้เขาคิดถึงคุณนะโหยหา คิดถึง มากโหยหาแล้วก็คิดถึงแล้วก็เหมือนแบบเนี้ยอยากจะชวนไปทานข้าวนะเย็นนี้นะหรืออาทิตย์รอบสัปดาห์เนี่ยคุณอาจจะได้เจอเขา รอกันมานานแล้วเขาอาจจะมาเซอร์ไพรส์คุณก็ได้นะคะ อาจจะมาเซอร์ไพรส์โดยที่ไม่ได้บอกเตรียมตัวไว้ให้ดีนะ <laughs> ใครที่กำลังแบบว่านัดอีกคนหนึ่งไว้เตรียมตัวไว้ให้ดีนะจ๊ะนะคุณก็ใช่ย่อยเหมือนกัน ตัวคุณเองก็ไม่ได้ มีเขาคุยอยู่คนเดียวหรอกในกรณีที่คุยกันนะก็มีตัวเลือก มันก็เป็นเรื่องปกติของเรื่องความรักแหละ ในเมื่อเขายังไม่ชัดเจนเราก็ต้องมีตัวเลือกเนาะ มันไม่ได้ทำให้เราแบบอันนี้เนาะ เลือกไม่ได้แปลว่าเราจะไปทำไม่ดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ Wheel of Fortune นี่ไง เขารู้สึกอบอุ่นจังเลยนะคะ ที่ได้คุยกับคุณ รู้สึกมีความสุขจังเลย ทุกครั้งที่ได้เจอกัน รู้สึกดีจังที่คุณได้ให้ความรู้กับเขาหรือ แก้ปัญหาบางเรื่องที่เขาแบบตีโจทย์ตีปัญหา อะไรที่มันไม่ได้อะในช่วงที่เขาพลังงานน้อยหรือถดถอยอะคุณจะเป็นพลังงานหรือเป็น energy เป็น รอยยิ้มอะ ให้กับเขาเป็นกำลังใจให้กับเขาค่อนข้างเยอะมาก ในช่วงที่เขาไม่มีใครคุณก็คือที่หนึ่งหรือคนเดียวคนแรกที่ยื่นมือ ไปช่วยเหลือเขา ไปอบอุ้มเขาไปเหมือนแบบรองรับปัญหาทุกๆอย่าง เป็นที่รองรับระบายอารมณ์ หรือเป็นทุกๆสิ่งในสิ่งที่เขาแบบ กระทำ นะคะ เขาประทับใจคุณไหมเขาอยากจะเขาคือเขาต้องการไหมอะรู้สึกของเขาแบบเขายังแบบต้องการที่จะสร้างครอบครัวสร้างอาณาจักรแบบกับคุณไหมอยากให้คุณมาใช้นามสกุลเขาไหมหรือแบบ อยากให้คุณมาใช้นามสกุลเขาอยาก ให้คุณมาเป็นคู่ชีวิตเขาไหมอะไรเงี้ยอยากได้คุณมาเป็นคู่ชีวิตเขาหรือเปล่าแน่นอนค่ะ เขา ต้องการคุณแน่นอนนะคะ เขาต้องการคุณแน่นอน แต่เขาอยากให้คุณลดอารมณ์ลงบ้าง ความขี้หึงขี้หวง หรือว่าความเหนื่อยเมื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณก็เป็นผู้หญิงแบบ หรือผู้ชายแบบขี้บ่นเหมือนกัน จุกจิกจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันดูไม่น่ารักกับเขา บางอารมณ์แค่นั้นนะ เนี่ยไม่กี่ชั่วโมงหรือกี่วันมาเนี่ย เมื่อวานเนี่ย หรือชั่วโมงที่ผ่านมาหรือ ครึ่งวันเนี่ยที่แล้วเนี่ย ก็พูดแบบกระแทกเขาไปอะไรเงี้ย เขาก็รู้สึกแบบ ให้เขาไม่เบื่อนะ แต่เขารู้สึกว่าท้อจังเลย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ลองปรับไหม ลองจูนเข้าหากันไหม บางทีเขาก็อาจจะมีปรึกษาหารือแบบเรื่องความรักของคุณกับคนอื่นบ้างนะ กับเพื่อนนะคะ กับแม่ กับคนในครอบครัวเขาก็มีบ้าง เพราะเขาเหมือนแบบจะปรับยังไงเนาะให้เข้าหาคุณได้อะไรเงี้ย อาจจะแบบกำลังปรึกษาหมอดูด้วยคนรักของคุณเนี่ย <laughs> กำลังปรึกษาหมอดูว่าจะต้องทำยังไงเนาะ ความรักหนูจะได้ไปได้ ความรักผมจะไปได้ ถึงจะเข้ากับเขาได้เนี่ย เขาเป็นถึงขนาดนั้นเลยนะ เขาค่อนข้างจริงจังมากนะ แล้วเขาก็ซีเรียสในพฤติกรรมความ เอาแต่ใจของคุณเนี่ย ลดดีกรีลงบ้าง เห็นความสำคัญเขาบ้าง เขาก็เหมือนแอบร้องไห้เหมือนกันนะ คนเดียวเหมือนกัน คนนี้ก็เป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวเหมือนกัน ภายนอกดูเข้มแข็งเข้มแข็ง แต่ภายในดูอ่อนแอจังนะคะ เขาเป็นลักษณะแบบนั้น ฉะนั้นนะคะ คุณเขารักคุณไหมอะมาดูซิว่าเขารักคุณไหม นะคะ มาดูนะคะ ให้ไพ่ยิปซีสำหรับเนี้ยที่แรนดอมไปเนี่ยเขารักคุณไหม รักคุณมากไหม รักคุณมากกว่าทุกคนที่เขาเจอมาไหม หรือที่เขาคุยด้วยอ่ะ แน่นอนค่ะ เขารักคุณมากนะคะ กว่าทุกคน เขาโหยหา เขารัก เขาพิจารณาอยู่ ถึงนิสัยใจคอของคุณ แล้วเขาก็เรียนรู้แล้วว่าคุณนี่แหละ คือคนที่จะต้องอยู่กับเขา นะคะ คือคนที่เขาเลือกและ คือคนที่อยู่ในดวงใจเขาอะ คุณอดทนน่ะ คุณเป็นคนที่อดถึกทนให้โอกาสเขาอะ ฉะนั้นเขาก็รับโอกาสที่คุณให้เขา แต่ขอให้คุณแบบรอนิดนึงนะ คนคนนี้นะ เขาก็อยากจะฝากบอกว่า คนคนนี้ยังรักคุณสุดหัวใจนะ ยังพร้อมที่จะเป็นคนดีสำหรับ คุณ ยังพร้อมที่จะแก้ไข เพียงแค่ คุณนะให้โอกาสเขา ยื่นมือให้เขามีมิตรไมตรีให้เขาแค่เนี้ยค่ะ ความรักของคุณกับเขาเนาะ ก็อาจารย์ก็หวังว่าแรนดอมเนี้ยมันเป็นความรู้สึกของเขาล้วนๆเลยนะ มันเป็นความรู้สึกความประทับใจของคนรักของคุณล้วนๆเลย แล้วก็เป็นความรู้สึกเสน่หาโหยหาคุณ นะคะ มันอาจจะเป็นแรนดอมที่ตรงใจหรือไม่ตรงใจใครก็ได้ นะคะ แต่อาจารย์ก็เชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็ต้องการคำพูดหรือแรนดอมดีๆ หรือคำพูดดีๆจากคู่รักของคุณหรือคนที่กำลังคุยด้วย บางครั้งเราไม่รู้เลยอะว่าคนที่กำลังคุยด้วยเขารู้สึกยังไง นะคะ เขารู้สึกยังไง เขาจะชัดเจนเราไหมอะไรอย่างเงี้ย จาก Random นี้เขาชัดเจนนะ แต่ให้รอเขานิดนึง เขาอาจจะทำอะไรไม่ได้ตอบโจทย์ที่คุณต้องการมา อาจจะไม่ได้เป็นคนในอุดมคติ หรือคนที่คุณตั้งมาตรฐานไว้เยอะ แต่เขาก็พร้อมที่จะปรับตัวเพื่อคุณ เพื่ออนาคตของคุณสองคน ช่วงนี้เขาก็รู้ว่าคุณเครียด เขาก็เครียด แต่เขาก็ไม่อยากจะเอาความเครียดมาลงที่คุณหรือ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาก็ได้ระบายกับคุณมาค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งเขาใช้วิธีแบบนั้นนะมันทำให้ความรักของคุณนะพังไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วกลับมาสานสัมพันธ์กันต่อ แล้วเขาก็ค่อนข้างเหนื่อย เขาไม่อยากที่จะไขว่คว้าหาคนใหม่แล้วอะ คือคนที่อยู่ในดวงใจเขาก็คือคุณ เขาอยากจะสร้างครอบครัว มีลูกมีเต้าไปกับคุณ มี ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไปกับคุณเนาะ เขาไม่อยากที่จะ อยากจะมีใครใหม่แล้วอะอะไรประมาณนั้นนะ ในกรณีคนที่เลิกกันไปแล้วอะ จาก Random เนี่ยมีโอกาสนะ ถ้าเข้ามาดูเนี่ยมีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกัน ไม่ว่าจะเลิกกัน 2 วัน 3 วัน เป็นเดือน เป็นปี 10 ปี 14 ปี มีโอกาสที่จะได้กลับมาพบกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะกลับมาในรูปแบบไหน อาจจะเป็นแฟนกันเลยหรือจะเป็นเพื่อนกัน มันก็อยู่ที่บุญสัมพันธ์ของคุณกับเขา แล้วก็ การให้โอกาสของคุณด้วยเนาะ อาจารย์ก็หวังว่า Random นี้นะคะ จะเป็นอีก Random หนึ่งที่ทำให้ทุกคนที่เข้ามาดูยิ้มได้ บอกแล้วนะคะ ดูได้ทั้ง 12 ราศีและดูได้ทั้ง 7 วันเกิดค่ะ นะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าซีเรียสนะคะ Random เนาะมันเป็น Random ที่ตรงใจหรือไม่ตรงใจ มันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ อย่างไรก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ในมิตรไมตรีทุกๆครั้งทุกคนที่เข้ามาฟังจนจบ ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไทย อยู่ต่างประเทศนะคะ อยู่ต่างแดน โซน เอเชีย โซนยุโรป หรืออะไรก็ตามที่เข้ามาฟังหรือ บางคนยังไม่ได้ฟังเลย เห็นชื่อแล้วกดอะไร กดติดตามและขอบคุณมากค่ะ แล้วก็เข้ามาฟังที่หลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์ก็สัญญาว่านะคะ จะทำ Random ดีๆ มีคุณภาพ มีสาระ แบบนี้นะ ให้ทุกคนฟังนะคะ ขอขอบพระคุณมาก ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ